อ่ะไปแลกกันต่อนะครับทุกวันอาทิตย์เนี่ยต้องบอกว่า ชาวบ้านมีรอยยิ้มที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีมอบตะกร้าและก็ถุงปันสุขนะครับ
ค่ะ
ช่วยลดความเดือดร้อนค่าของชีพพี่น้องประชาชนเก้าร้อยว่ารายครับก็แน่นอนครับทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับหน้าที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็มีพี่น้องประชาชนมารอคิวพันนี้แล้วครับน้องยิ่งอม
อืม
และแต่ว่าก็เช่นกันนะครับนายวิชูจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้เปิดจวนนะครับเรือบ้านพักกันนี้แหละครับมอบถุงปันสุขเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารเองอาหารสำเร็จรูปน้ำดื่มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับจำนวนเก้าร้อยยี่สิบสองชุดให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางนะครับน่าจำนวนยี่สิบสองรายและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยอีกเก้าร้อยรายครับ
ค่ะโดยมีนายพีระกาญจนพงศ์พ่ออปปสภาคแปดค่ะรวมกับ NBT เซาของเรานี่แหละค่ะผลิตข้าวกลองถังเพ
ครับ
หนึ่งพัน กลองนายวิสุทธิ์อินทรากำเนิดในอำเภอพุนพินสมาชิกสโมสรไลออนเมืองคนดีสุราษฎร์ธานีจิตอาสาพระราชทานอาสาสมัครแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็รวมกันมอบค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่าครองชีพในครัวเรือนตามโครงการทุ่งปันสุขทำมาต่อเนื่องตั้งแต่แรกๆมีโควิด สิบเก้าดู
อืม
โดยในสัปดาห์นี้มีเซอร์ไพรส์กันพี่เบาเกลี้ยงนะคะเพราะว่าได้มีการมอบตะกร้าแห่งความสุขให้กับพี่น้องประชาชนคนละหนึ่งใบเอาไปใส่ผ้าใส่ของอะไรก็ได้แล้วแต่เลยค่ะแต่ละคนก็ถือโอกาสนี้และหอบหิวกราแล้วก็เอา
ครับ อืม เอาโค้งอะไร
อาหารที่ได้อะไรใส่ไปในกรา
ใส่กลาแหละแล้วก็นั่งนับนี่เนี่ยคุณยายนั่งนับเลยนะว่าในกลามีอะไรมั่งมีความสุขมากนะครับ
นั่นแหละ นั่นแหละ หอบกลับบ้านไปยังมีความสุขพอบางคนก็ไม่รู้ว่าจะได้กล้ากันนะคะฟังเสียงกัน
อ่า ครับ อ่ะเราไปฟังเสียงท่านผู้ว่ากันเลยครับ
ค่ะ
เลยจะจัดอาทิตย์หนึ่งเก้าร้อยชุด นะฮะจะเป็นผู้ใหญ่สักแปดร้อยเด็กสักหนึ่งร้อยชุดนะครับแล้วก็ เราจัดมีข้าวสารอาหารแห้งต่างๆนะครับ จัดเป็นถุงปันสุขมาหนึ่งปีกับแปดเดือนแล้วณวันนี้นะครับทุกอาทิตย์นะทุกอาทิตย์โดยโดยแปลงมาจากตู้ปันสุข ตู้ปันสุขมันกระจุกไงก็เลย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 ใช้ของเป็นถุงปันสุขแล้วก็มอบบัตรคิวให้กับพี่น้องประชาชนเก้าร้อยใบ นะครับก็ก็จะได้ทั่วถึงกับพี่น้องประชาชนไม่ใช่เป็นเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับใครมาก็ได้รับกันไป
อืมนะครับนี่แล้วก็ทำกันมาต่อเนื่องนะของท่านผู้ว่าพี่บากเรียมก็ได้คุยมาได้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
บางท่านเนี่ยบอกว่าไม่มีอาชีพอายุมากแล้วแปดเก้าสิบแล้วนะครับพอได้วันอาทิตย์ก็กินไปจนถึงวันเสาร์อีกวันหนึ่งวันอาทิตย์มาแล้ว
อืม ค่ะ เราคอยไปรับอาทิตย์หน้าแล้ว
อ่าวนไปนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นใครที่พอมีกำลังก็ไปช่วยกันซ่อมท็อปได้นะคะ
อันนี้ ครับ ส่วนท่านผู้ว่าก็บอกย้ำนะครับว่า ของที่มาแจกพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่เหมือนนะแต่ละสัปดาห์เพราะอยู่ที่ผู้มีจิตศรัทธาจะมามอบให้
อืม อืม
ที่ที่จวนผู้ว่าเนี่ยมีกางเต็นท์แล้วก็วางเป็นโกดังเลยของ
อืม
ไม่ใช่ประมาณนะครับใช้ของที่พี่น้องร่วมบริจาคกันมาเลยก็ถ่ายไปให้พี่น้องอีกทีหนึ่ง
อืมก็กิจกรรมดีๆที่ท่านผู้ว่าก็มีให้เรานะคะ
นะครับ